หลบไปด้านโน้นที่เขาแทง หลบไปปัดไปมือหันไปด้านเดียวกับผมอ่านั่นแหละเห็นไหมขาที่เราคิดจะไขว้ก็ไขว้จังหวะนี้
เนี่ยเออ
อ่า เห็นไหมอืมดี ให้ชิดเอวมือชิดเอวอ่าเห็นไหมพอชิดเอวมันจะตึงขึ้น
มือออกได้แล้ว
เอาละ
มือนู้นออกได้แล้ว
กดอาวุธไว้เออ
มือนู้นออกได้แล้วมาจับเออ
กดไว้เฉยๆอ่านั่นแหละตรงนี้อยู่ที่คอ save ตัวเองไว้เห็นไหมสำหรับจิ้มเวลาเราจะจิ้มเห็นไหมเราจิ้มได้หมด
เออ
ครับเอาละต่อไป
โอ้จะฟรี
จัด จัดร่างกายให้ดีก่อนเวลาฝึกนี้ต้องระวังนิดนึงเวลามันพลาดแล้วอันตราย นะเอาละขาฮึบ
เข้ามา
บีบเข้าไป เอาละ
บิดเอวให้เจ็บนี่บิดเอว
ขาพับ ยังไม่ต้องบีบยังไม่ต้องบีบ อ่าขาพับเตรียมนอน
เออครับเออนั่นแหละ
อ่านั่นแหละรูดคอไป ฮึบอ่า นั่นแหละ
มือนั้นติดจับไว้ที่เอวเฉยๆนี่ไม่ต้องไปไหนเออ
มือ มือนู้นเตรียมพร้อมใช้อาวุธ
นี่ทำนี้ไว้เออนั่นแหละเออ
อ่านั่นแหละเห็นไหมเตรียมพร้อมใช้อาวุธอย่างเช่นตัวอย่างเวลาเขาดิ้นเราก็อ่านั่นแหละแบบนี้อ่าทำตัวเหมือนจะม้วนอ่ะเหมือนจะม้วนตัวฮึบอ่านั่นแหละแค่นั้นพอแต่ขาให้หนีบเข้าไปนิดนึงเออโอเคเห็นไหมอืม
เออ เข้ามาอีก
พอ
แล้วก็เปลี่ยนท่า
อ่าต่อไป
พับขาเออพับขานี้
นะ เวลาเราจะเปลี่ยนขานะครับ
เปลี่ยนท่า
อ่าขึ้นมาพับขา
พับขาเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรูดดิ
แล้ว พับขานี่ลงเออให้อยู่ในท่านั่งนะเป็นต้นนะครับเอาละเตรียมเอาขานี้ออก ปึ๊บ อ่าสไลด์ไป เออใช่ไหมต้องฝึกสไลด์หน่อยนี่สไลด์ยังไม่คล่อง อ่า มือต้องใส่มือ
อืม
อืม
ตกไหมฮะ
อืมโอเคอันนี้ได้ เอาใหม่นะ เอาไว้ไม่ต้องรีบอ่าลองลองมีดถือให้ถูกนะ เวลาเราถือมีดเรามีดที่คมต้องหั่นออก
อืม
นะ เตรียมใช้อยู่ในลักษณะนี้ลองกดลงมาดิกดลงมาที่มีดนะอืมได้มีดมันจะพร้อม นะ กดลงมาอ่าเออนั่นแหละลองไปแตะขาดิลองเฉือนขาผมจิ้มอ่าเฉือนใช่ถูกต้องนะครับเห็นไหม แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องหันไปจิ้มหรอกเราค่อยใช้ตอนที่เขาเตะ เห็นไหมเออ ฮึบ
เดี๋ยวเออ
โอเค
อ่า
ชอบจริง
อ่า
ทำเขาได้ชอบ
อันนี้เข้าท่าเซตมืออ่าดึงนี้ก็ได้อ่าดึงฮึบดึงเมื่อกี้สองมือเลยก็ได้
เอาท่าที่เจ็บนี่ต้องกดไอ้สองแขนนี่แล้วก็ดัน
อืมใช่อ้าวฮึบลองทำดูสิลองทำดูที่
ทำยังไง
ดึงสองมือ
อ่านั่นแหละยิงกดขาผมกดขาลงไปปึ๊บอ่า เอากดลงไปปึ๊บ
อย่าเยอะเจ็บ
โอเค เวลาเราเราสังเกตกดขาเราลงไปกดลงกดลงอ้าว
เออ
เออนั่นแหละครับแต่ว่ามือนี้ให้ safe หน้าเราอย่าโดดกดลงมา เอาใหม่ผมเซตให้ อาวุธอยู่นี่หน้าแนบมานี่ แล้วกดขาลงไป พอ
อืม
เออนั่นแหละต้องให้สนุกประมาณนี้อ่ะเอาขาออกก่อนข้างหนึ่งอ่าปึ๊บ อ่าโอเค นะค่อยๆค่อยๆแกะทีละส่วนปึ๊บอ่า
เปลี่ยนหน้าแล้ว